กาตโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายะ ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตังปะกันหาติปะทหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น อุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปหานายะ ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตังปะกันหาติปะทหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาทายะ ฉันตังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตังปะกันหาติปะทหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อุปันนานังกุศลานังธัมมานังจิตติยา อาสัมโมสายา อิโยภาวายา เวปุลายา ภาวนายา ปาริปุริยา ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตังปะกันหาติปะทหติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อายังอุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความภาคเพียรชอบ